สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว พระสมเด็จ วัดระฆัง องค์สวยอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็น พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์องค์ประธานนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ องค์นี้ผมก็เพิ่งได้เช่าหาบูชามาใหม่ ผมเห็น องค์พระเนื้อพระมีความสวยงามดีนะครับ ผมก็เลยลองเช่าหาบูชามาศึกษาดูนะครับ เดิมพระองค์นี้จะอยู่ใน กรอบสแตนเลสนะครับ ผมก็เพิ่งไป เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมานะครับ พระนี้มีความสวยงามนะครับ เนื้อพระ จะค่อนข้างที่จะเก่านะครับ ได้อายุนะครับ เนื้อพระจะออกสีขาว สีขาวนวลนะครับ แล้วก็ องค์พระจะมีการ เคลือบน้ำว่านนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ เกี่ยวกับพระสมเด็จมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ พอจะมีความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ ก็รบกวนช่วยแนะนำผมได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจัดสร้างในปีไหนนะครับ เห็นพระมีความ แปลกสวยงามดีนะครับ ผมก็เลยเช่าหามาบูชาติดตัวนะครับ พระสมเด็จนะครับจะมีการจัดสร้างอยู่ หลายรุ่นหลายพิมพ์มากนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็น พระสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ เป็นเนื้อที่ แปลกดีนะครับ ปกติในแผงพระก็ไม่ค่อยเห็นมีมานะครับพอดี ผมผ่านไปแถวแผงพระ แถวอำเภออู่ทองนะครับ ก็เลยแวะเช่าหาดูนะครับ ก็ได้ไปเจอพระสมเด็จองค์นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆท่านใดที่ พอจะมีความรู้หรือเคยมีพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับก็แนะนำผมได้นะครับว่า รุ่นนี้จะสร้างในปีพ.ศ.ไหนนะครับ ปกติผมก็จะมีอยู่แล้ว3องค์นะครับพระสมเด็จ จะมีองค์เกศทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็เป็น พระสมเด็จของคุณพ่อนะครับที่ ตกทอดมานะครับ มาดูองค์รวมคร่าวๆขององค์พระนะครับ พิมพ์พระ องค์พระนะครับมีความ สวยงามนะครับคมชัดนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่องค์ประธาน เคลือบน้ำว่านทั่วทั้งองค์พระนะครับลงรักปิดทองด้วยนะครับ อันนี้ผมสอบถามตรงแผงพระเขาก็บอกว่า เป็นพระสมเด็จวังหน้าจัดสร้างนะครับ เนื้อพระมีอายุนะครับค่อนข้างเก่าแก่อยู่นะครับ เนื้อในจะออกสีขาวสีขาวนวลนะครับ พระผ่านอายุการใช้งานมา นานหลายปีนะครับ เจ้าของก็เก็บรักษาไว้ ในกรอบอย่างดีนะครับ เนื้อสวยดีนะครับ องค์พระก็สวยนะครับรุ่นนี้ น้ำว่านที่เคลือบนะครับก็เริ่ม สึกกร่อนไปตามสภาพอายุของพระนะครับ พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่องค์ประธานนะครับ ลงรักปิดทอง เนื้อพระถือว่าสวยจัดเลยนะครับ ครับ ผมก็อนุญาต รีวิวเบื้องต้นเพียง แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ